สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีเมถุนครับ เรื่องที่ต้องระวัง เรื่องที่ต้องระวังนะ คุณต้องระวังเรื่องใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า10ใบเนี้ย จะบอกให้เรา ระวังอะไรบ้างนะครับ เอาละได้แล้ว10ใบ เดี๋ยวเรามา เรียบเรียงดูกันนะครับ เรื่องที่ต้องระวังในหัวข้อเรื่องนี้นะ ราศีเมถุน ใบแรกครับ ใบแรก ในมิติ ของการใช้ชีวิต ก็คือเรื่องทั่วๆไปใช่ไหมในเรื่องของการใช้ชีวิตเราต้องระวังเรื่องใด ใบที่1ครับ ใบเนี้ย6ไม้เรื่องของการเป็นผู้นำ ให้ระวังนะครับ บางครั้งการเป็นฮีโร่ มันก็มีความยากลำบาก มันในเมื่อชีวิตมีคนรักย่อมมีคนเกลียด ไพ่6ไม้นี่คือความเป็นผู้นำ ตัวคุณในมิติของการใช้ชีวิตต้องระวังเรื่องใด อย่าเข้าไปช่วยเหลือใคร ถ้าคุณไม่มีความพร้อมจริง ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณอย่าไปให้การช่วยเหลือนะ อย่าแสดงตัวเป็นฮีโร่ คุณอาจจะพลาดพลั้งได้ หรือคุณเองอาจจะตกเป็นเหยื่อนะฮีโร่ก็บาดเจ็บได้นะ เป็นเหยื่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ6ไม้คือการเข้าไปจัดการในเรื่องของผลประโยชน์เพื่อให้ผลประโยชน์ทั่วถึง ไปจัดแจงระเบียบเข้าไปจัดการ ระวังนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณต้องเข้าไปจัดการองค์กรไปจัดระเบียบอะไรก็แล้วแต่ ระวัง ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีความจำเป็นต้องทำ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวทุกฝีก้าว อย่าเผลออย่าพลาดอย่าพลั้ง ทำอะไรแล้วแต่ต้องมีประจักษ์หลักฐาน มีคนอยู่ข้างๆคอยรู้เห็น มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดหนึ่งนะ บางครั้งนะ การที่เราเข้าไปช่วยเหลือใครเราอาจจะกลายเป็นคนผิดก็ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ 6ไม้ บางครั้งการเป็นผู้นำก็ยาก การที่เราเข้าไปยุ่งทำให้ทุกคนลงตัวทุกคนเข้าใจกันไปไกล่เกลี่ย เราเองก็อาจจะซวยได้นะครับ ราศีเมถุน แต่ในกรณีถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรจะต้องมีหาประจักษ์พยาน อย่าทำอะไรคนเดียวสุ่มๆดุนๆไปถ้าในกรณีไม่มีใครเอ่ย ก็ถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายบันทึกเก็บหลักฐานไว้ สมัยนี้นะมันต้องมีหลักฐานนะทำอะไร บางทีเราด้วยความหวังดีจะกลายเป็นหวังดีประสงค์ร้าย โดนเขาซวยเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ ใครมาขอให้เราช่วยเหลืออะไร หกไม้ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะก็อย่างที่บอก ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง เรามาดูใบที่สองคุณต้องระมัดระวังเรื่องใดเป็นพิเศษ จริงไหมอย่างที่ผมบอก Temperance ครับการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย หน้าที่ที่คุณทำจะเกิดการ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พอเราให้ผลประโยชน์แบบนี้ผลประโยชน์แบบนั้นจะเอาแบบนั้นจะเอาแบบนี้เนี่ย บางครั้งเห็นไหมเวลาเราเข้าไปช่วยเหลือเขา เราเข้าไปช่วยเหลือใคร มันก็ไม่เป็นอย่างที่ตกลงกันไว้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ สิ่งที่ต้องระวังนะครับคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเลยนะ บางครั้งที่เราคิดว่าแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนนะมันก็เปลี่ยนของอีกแล้วนะ เนี่ยแหละระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลง ในมิติของการใช้ชีวิต ระวังเรื่องของผลประโยชน์ ที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง พอนักเรียนนักศึกษาพอเข้าใจไหมทุกในการใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยโอ้ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำจิตวางจิตวางใจได้ ทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ทำแหละเราไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเปลี่ยนก็เปลี่ยนแก้ก็แก้ให้ทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยเราก็วางจิตวางใจเขาให้หน้าที่เรามาแก้ไขเขาให้เรามานะเขามีหน้าที่ให้เรามาอำนวยความสะดวกสบายมาช่วยเขาทำงาน เขาเปลี่ยนเขาแก้เราก็ทำไปตามนั้นแหละ ทีนี้เรามาดูต่อ ระวังที่สุดเรื่องมากที่สุดเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้วทีนี้เรามาดูในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้า ดูซิว่าเจ้านายเขาเป็นยังไง ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นยังไง โอ้เห็นไหม มันมีอะไรมาใหม่ๆเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ มันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะหัวหน้าชอบเดี๋ยวก็คิดไอ้นั่นได้เดี๋ยวก็คิดไอ้นี่ได้เดี๋ยวก็อยากจะเป็นแบบนั้นก็เป็นแบบนี้ละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมเนี่ยทำพานั้นกับหนึ่งไม้ โอ้โหคุณนี่ เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เพิ่งทำไปแมปเพิ่งเสร็จไปแมปเสร็จเปลี่ยนอีกแล้วเหรอยังไม่ทันได้ส่งงานเลย final แล้วนะแต่มี final 1 final 2 final 3 <laughs> เคยเจอกันไหมไม่นอนสักทีนะ โอเค หัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ มักมีไอเดียอะไรใหม่ๆนี่ต้องระวังนะ ผมนึกขึ้นได้เนี่ยไอ้คำเนี้ยผมนึกขึ้นได้นะ ระวังนะครับแก้งานเนี่ยคำเดียวคำว่านึกขึ้นได้เนี่ยแก้กันทั้งระบบเลยนะ ใช่ป่ะสำหรับคนที่ทำงานอาร์ต แค่ผิดไซส์ผิดขนาดกระดาษเข้าไปนี่ก็งานใหญ่นะ <laughs> ลูกน้องบริวารลูกน้องบริวาร เป็นยังไงคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่าเรา โอ้โหลูกน้องบริวารเราก็ฉลาดเหลือเกินรู้มากเหลือเกิน เห็นไหม อันนี้ก็ต้องระวัง Magician คืออะไรความรู้รู้มาก ลูกน้องบริวารให้ระวังเรื่องอะไรล่ะ สอดรู้สอดเห็น <laughs> อยากรู้อยากเห็นไปหมดลูกน้องแหม ใช่ป่ะมีความลับอะไรไม่ได้นะ เรียบร้อย อันนี้ต้องระวังนะครับบางทีมันทำให้งานรั่วไหลไปได้นะ เพื่อนฝูงล่ะ มองไปที่เพื่อนฝูง โอ้เพื่อนฝูงไม่มีใครคบเลย <laughs> เมถุนไม่มีเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงไม่คบเลย เพื่อนเก่าๆอดีตหายกันไปหมดแล้วเพื่อนพงเพื่อนหายไปหมดแล้ว คงได้แต่เพื่อนใหม่ละ ระวังเรื่องใดห้าถ้วยเพื่อนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆไม่สามารถที่จะคบหาสมาคมได้ละคุณอาจจะต้องหาเพื่อนใหม่ๆใกล้ๆตัว โอเคไหมเพื่อนเก่าก็ไปเติบโตเขาไปได้ดิบได้ดีกันไปหมดแล้ว เราก็ต้องหาแต่เพื่อนใหม่ๆไป คนใกล้ชิดล่ะคนที่อยู่ใกล้มากที่สุดเลยคนใกล้ชิดคนรัก แปดไม้โอ้โหโปรเจกต์เยอะเหลือเกิน เมถุนเหนื่อยแล้วครับงานนี้ <laughs> เจ้านายก็มีไอเดียโปรเจกต์ใหม่คนใกล้ชิดคนรักก็มีโปรเจกต์ใหม่โอ้โหเยอะแยะไปหมดมีอะไรให้ทำ วันหยุดไม่ได้หยุดเลยเที่ยวตลอด <laughs> นะเหนื่อยนะ หกไม้เนี่ยแหม เหมือนจะดีนะโอ้โหงานเพียบเลยนะหกไม้ โอเค อุปสรรคปัญหาที่ต้องเผชิญ ต้องเผชิญอะไรล่ะราชาถ้วย เอาแต่ใจไงอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง ใช่ป่ะ ต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าอะไรมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยจะนั่งจะนั่งก็ไม่ได้นั่งจะพักจะพักก็ไม่ได้พักเอาละมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ โอเคไหม ทำอย่างไรให้ตัวเองปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยตายเลยครับแกล้งตาย <laughs> แกล้งตายเลยทำให้ปลอดภัย ทำอย่างไรให้ปลอดภัย10ดาบ พยายามปิดเกมให้เร็วจบให้เร็ว ถ้ามัวแต่ยืดยาดชักช้ามันอาจจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นพยายามจบงานให้เร็ว พยายามจบให้เร็ว ทำอะไรแล้วทำรีบๆทำให้มันเสร็จๆอย่าปล่อยให้มันคาราคาซัง โอเคไหม เรามองเห็นอะไรบ้างเพื่อจะมาปรับตัว มองเห็นอะไรบ้างราชาไม้ก็โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เสร็จ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งอื่น นะครับผมเพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแหละ สมาธิก็จดจ่อกับสิ่งตรงหน้าให้อะไรมาก็ทำสิ่งนั้นแหละ ใช่ป่ะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมันจะเรื่องของการทำงานนะราชาไม้หัวหน้าก็ให้งานคนใกล้ตัวคนรักก็มีงานมาให้ เรานี่แหละระวังอึดอัดใจขึ้นขึ้นลงลงเราอย่างเงี้ยไม่ไหวเพราะมันไม่ได้พักรีบเคลียร์รีบจบโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ลูกน้องบริวารก็มีจิเชียนก็ ให้ระวังให้ทีมที่พวกรู้มาก นกรู้รู้จักคำว่านกรู้ไหม นกรู้รู้มากเนี่ยบางทีจะให้งานจะจ่ายงานนะไปกันหมดแล้วชิ่งหนีกันไปหมด เพื่อน ฝูงเพื่อนฝูงคนที่ทำงานด้วย ไว้ใจพึ่งพาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วยเหลือตัวเองครับ เรื่องที่ต้องระวังในอนาคตราศีเมถุน10 เหรียญ10 เหรียญคืออะไรล่ะความสมบูรณ์แบบหรือเปล่า10 เหรียญคือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะจบพร้อมจะเริ่มใหม่10 เหรียญคือผลประโยชน์10 เหรียญคือระวังนะครับ ระวังมีพร้อมทุกอย่างแล้วให้ระวัง เรื่องนี้10 เหรียญนะคือบางครั้งอ่ะ มันเป็นเรื่องของการพร้อมเราควรเตรียมพร้อม ไพ่บอกว่าบางทีถ้าบางทีเราไม่พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเวลามันมีภารกิจมีหน้าที่มา มันจะตะกุกตะขัก10 เหรียญ ความพร้อมอยู่ในตำแหน่งที่ต้องระวังคือระวังเรื่องความไม่พร้อมเรื่องของไม่มีเวลาไม่มีเวลาให้กับคนอื่น ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง10 เหรียญมันเต็มไปด้วยภารกิจเต็มไปด้วยหน้าที่ ให้ระวังเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องผลประโยชน์เรื่องค่าตอบแทนเรื่องในอนาคตที่ทำเพราะว่าอะไรมันมีงาน เข้ามามันมีเรื่องงานเข้ามา แล้วมานี่เรื่องงานตัวเราตัวตนเราขึ้นมาเป็นไพ่งาน ให้ระวังเรื่องของผลประโยชน์ในอนาคต10 เหรียญ มันต้องมีข้อตกลงมีข้อสัญญาบางทีทำงานไปแล้วมันไม่ได้เงินนะ ใช่ป่ะบางที งานแก้งานราคาเท่านี้แต่แก้ไปหูหลายสิบครั้งมามันกินทั้งเวลากินทั้งทรัพยากรแต่ค่าแรงเราก็ยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นมันต้องดูในเรื่องของข้อบทสัญญา ในเรื่องของผลประโยชน์ที่เราจะได้รับหรือผลประโยชน์ที่เราจะเสีย ทั้งนี้ทั้งนั้น10 เหรียญมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆเลย ทำอะไรก็คำนึงในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของสตุ้งสตางค์ในเรื่องของค่าตอบแทน มันอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะ ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายบางทีอ่ะ ถ้าคุณในกรณีที่เป็นหัวหน้าคุณต้องไปจ้างลูกน้องเนี่ย ค่าแรงลูกน้องกินตายเลยนะถ้าเจองานแก้งานอะไรพวกเนี้ย ใช่ป่ะขาดทุนงานแก้10 เหรียญเป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องของเงินตกเบิก บางทีอ่ะ10 เหรียญอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเรื่องที่ต้องระวังบางที เงินที่มันจะได้ก็ยังไม่ได้มันล่าช้า ล่าช้าเพราะอะไรล่ะเพราะ Temperance เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ใช่ป่ะ เงินที่เราอาจจะหวังไว้มันอาจจะมาไม่ตรง วันที่เรากำหนด บางทีทำงานเสร็จไปแล้วแหละ แหมเราดีใจจะได้รับเงินละปรากฏว่าเขาบอกวางบิล3 เดือนโอ้โหตู้นะรอไปอีก3 เดือนกว่าจะได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะดูในเรื่องเช็คดีลดีๆในเรื่องของผลประโยชน์ค่าตอบแทน นะครับผม บางทีตกลงงานกันไว้แค่นี้แต่แก้งานนี่โอ้โหแก้จังเลยอะไรเงี้ย เราอาจจะเสียเปรียบได้การเสียเปรียบก็คือเราเสียผลประโยชน์ไปนั่นแหละ โอเคนะครับราศีเมถุนทำอะไรก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเห็นไหมไพ่ก็บอกมาเนี่ยผลประโยชน์ อันนี้ก็ผลประโยชน์เห็นไหมขึ้นต้นกับลงท้ายก็ผลประโยชน์ตัวเดียวกันเลย ผลประโยชน์ลงตัวดีลตกดีลได้แต่พอถึงเวลาดีลงานเสร็จเงินมันไม่มาตามดีล เห็นไหมเงินมันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเวลามันมาไม่ตรงกับที่คุยกันไว้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมระวังด้วยราศีเมถุนนะ เงินเงินทองทองมันก็ไม่เข้าออกใครออกใครนะไม่เข้าใครออกใครอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคจบแล้วแหละราศีเมถุนนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ